สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับ อะไรเอ่ยองค์ป้าจิมิใช่ไหมครับผมองค์ป้าจิมินะครับผมในงวด สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมในงวดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมในรอบที่ผ่านมานะครับคือจะบอกว่าเราก็ต้องมาดูก่อนว่าตัวเลขเนี่ยมันจะนิ่งแล้วหรือยังวิธีการคำนวณเนี่ยมันจะนิ่งแล้วหรือยังเพราะว่ามันเพิ่งเปิดมาได้สองงวดนะครับผม สิบเจ็ด มกราครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าแนวโน้มที่ออกมาเป็นยังไงอย่างที่บอกครับผมว่าเราก็ไม่รู้ว่าเออ เราจะใช้สื่อแบบไหนดีใช่ไหมครับเราจะใช้สื่อแบบไหนดีเอ๊ะเขาจับธูปเขาไปขูดต้นตะเคียนเขาไปนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาหลายๆสำนักก็จะมีวิธีการในการที่จะใบ้เนาะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเจ้าที่เข้าคุณเข้าใจใช่ไหมครับเจ้าที่เขาเข้าก็ไม่เข้าเหมือนกันเนาะบางเจ้าเข้าก็โดนอั้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมไปดูกันครับว่าสถิติที่ผ่านมาเผื่อว่าคุณจะได้แบบว่าเห็นตัวเลขแล้วก็ได้เห็นวิธีการคิดกันนะครับสิบเจ็ด มกราที่ผ่านมานะครับตัวเลขที่ออกมานะคุณจะเห็นเลยว่าสมมุติว่าเราทำเป็นรูปตัวนี้นี่คือดาวจรอย่างบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราใช้ดาวจรที่อยู่ในตรงนี้ทั้งหมดนะครับคุณจะเห็นว่าที่จะเป็นสีเหลืองเนี่ยศูนย์ สาม สอง หกแล้วก็มีเก้าใช่ไหมครับพอออกมาจริงๆเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้ออกตรงนั้นเลย เนาะไม่ได้ออกตรงนั้นเลยดันมาออกอะไรเป็นพวกที่เป็นนวางแทนเก้ากับหนึ่งนะครับเก้าแล้วมีหนึ่งแล้วก็มีห้านะครับพองวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์เราลองตามติดมาอีกงวดหนึ่งดูนะครับพอเราจะใช้ดาวจรแบบปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าคุณดูสถิติคุณจะเห็นว่าดาวจรออกตลอดนะครับสอง เก้า แปด หนึ่งโอ้โหเยอะแยะมากมายตรงนี้ตรงสีเหลืองนะครับแล้วพอวางนะวางออกมาได้สามได้เจ็ดได้เก้าเลขที่ออกมาออกมาอะไรครับออกมาเป็นสามศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดนะครับสาม เจ็ด เก้านี่กลายมาเป็นมาใช้นวางแทนนะครับเพราะนั้นก็เลยว่าเอ๊ะตกลงว่าเรากำลังจะหาวิธีการที่จะ เออนะเอาชนะมันอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเขาใช้ลูกกลมๆในการหมุนเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจริงไหมสถิติหรืออะไรยังไงคุณคิดว่ามันไปจับสถิติหรือจับอะไรได้วิธีคิดเป็นอะไรไปได้ไหมมันเป็นได้ร้อยแปดนะครับไปดูกันในปีนี้กันครับนะในเดือนนี้กันนะครับสิบหกกุมภาพันธ์หลังจากวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับสิบหกกุมภาพันธ์นะครับที่เราเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอ่ะเราก็ใส่ตรงนี้ผมทำเป็นรูปกราฟิกให้ชัดเจนเลยนะครับถ้าเราดูจากดาวจรนะครับจะเห็นว่าสองอยู่กับสามอยู่กับศูนย์อยู่กับหนึ่งใช่ไหมครับสองอยู่กับสามอยู่กับศูนย์อยู่กับหนึ่งที่เป็นสีเหลืองเสร็จแล้วถ้าวางนะวางออกมา เหลือศูนย์ตัวเดียว วางนะวางออกมาเหลือศูนย์ตัวเดียว เอาละสิ เออ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราไปดูธูปต่อ ธูปที่เข้าก็เข้าเข้าเหมือนกันนะ อย่างคราวที่แล้วก็เก้าก็เข้ามานะครับ ถ้าจำธูปกันได้นะครับ เนี่ยรูปร่างของธูปอ่ะ อืม เหมือนอะไรเอ่ย เหมือนสามไหมอ่ะ เหมือนศูนย์ไหมอะครับ เหมือนหนึ่งไหม หรือเป็นสาม หรือเป็นศูนย์ แต่คราวที่แล้วมันออกอะไร มันออกสามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแล้วอ่ะ ใช่ป่ะ มันออกสามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแล้ว มันก็อย่างที่บอกครับ ไม่แน่หรอกเนาะ บางเรื่องมันก็กลับเข้ามาออกได้อีกนะครับ ทีนี้มาดูไพ่กันอ่ะ สื่อที่สามที่เราใช้ไพ่ครับ ไพ่จับเมื่อเช้านี้นะครับ ได้ออกมาเป็นหกนะครับ อันนี้คือหกถ้วยนะครับ แล้วก็มาเป็น The Justice นะครับ เบอร์หนึ่งหนึ่งนะครับ เบอร์สิบเอ็ดอ่า นะครับ แล้วก็มี history ก็คือประวัติศาสตร์นะครับ อาจจะเหมือนพันพัวกันเหมือนเป็นเลขสองนะครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะนั้นตรงนี้อาจจะดูเหมือนเป็นหก เป็นสอง หรือหนึ่ง หรือ อ่า นะ หรือสอง หก หนึ่ง สอง อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นกันครับผมว่า เอ๊ะ มันจะออกอะไรดี ทีนี้เดี๋ยวเราไปเทียบ history history คือประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์เราก็เลยต้องกลับไปดูซิในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ออกมาเลขที่ออกคืออะไรครับ เลขที่ออกคือ เจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม และ เก้าสี่ ตอนนั้นเราใช้ดาวจร เห็นไหม คุณเห็นว่าปีที่แล้วเราใช้ดาวจร เก้า มานะครับ สอง มีไหม หก มีไหม มีอยู่แค่นี้ แล้วที่ผมใบ้เนี่ย เราใช้นวางด้วย เป็น สาม เป็น เก้า นี่มาไหม สาม อยู่นี่ ใช่ไหม สาม นี่ เก้า อยู่นี่ นะครับ สาม เก้า แล้วเคยใบ้ไว้ นี่ สามศูนย์ห้า ดันออก สี่ศูนย์สาม ซะ แหม ตัวเดียวเลยนะครับ ตัวเดียวเลยเนาะ ประมาณนั้นนะ ที่ใบ้ไว้ในตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปีที่แล้วออก สี่ศูนย์สาม กับ เก้าสี่ นะครับ สี่ศูนย์สาม กับ เก้าสี่ ก็มาจากนวางเหมือนกัน มาจากในนวางเหมือนกันนะครับ ปีนี้เลยคิดว่า อืม เป็นไปได้ไหมเนี่ย เนาะ ทีนี้มาดูครับ <laughs> มาดูตรงนี้นิดหนึ่งว่าเมื่อเช้านี้มาละ เขาบอกว่าเลขอั้นของเดือนนี้อั้น นี่คือเจ้าที่อั้นน้อยที่สุดแล้วนะ คือ หนึ่งสองสองหนึ่ง กับ หนึ่งสี่ กับ สี่หนึ่ง มาจากไหน ดูสิครับ มันมาจากดาวจรป่ะ จันทร์ จันทร์ไปกระตุ้นอะไร ไปกระตุ้นอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนลาภะของราศีเมษนะครับ เป็น สองหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองสองหนึ่ง มาจากอะไร ไม่แน่ใจนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ไม่ได้ตามนะครับ หนึ่งสองสองหนึ่ง มาจากอะไร ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าอยู่ในดาวจรมันก็ สองหนึ่งได้ไหมสามศูนย์คราวที่แล้วออกสามศูนย์เจ็ดไปแล้วเลยอาจจะไม่เอามาออกใช่ไหมเขาเลยอาจจะไม่เอามาออกอะไรเงี้ยได้ไหมก็ก็ก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเลขอั้นคือหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่คือที่น้อยที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะเก็งเอาไว้นะครับในงวดนี้ก็คือประมาณนี้ครับผมเนาะก็คืออย่างห้าสามศูนย์เนี่ยมาจากตอนที่ไปเปิดไพ่ในไลฟ์สดนะครับของน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยมีงูเข้าบ้านแล้วเราก็เลยเปิดไพ่ว่ามีได้ใบที่ห้าใบที่สามผมก็เลยถามว่าที่บ้านมีห้าสามไหมเขาบอกว่าบ้านเลขที่ห้าสามศูนย์อ่าบ้านเลขที่ห้าสามศูนย์เออหน้าตามเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่าสามสิบอยู่นี่นะครับสามสิบอยู่นี่นะเพราะนั้นอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับส่วนสองหกมาจากไหนครับสองหกก็มาจากไอ้ไพ่เมื่อชุดเมื่อเช้านี้แหละเนี่ยครับนะครับตัวเนี้ยผมมองว่าเป็นหกตัวนี้เป็นสองหรือจะเป็นหกหนึ่งสอง หกหนึ่งสองก็ไปเข้าหนึ่งสองตรงนี้เหมือนกันอ่าหกใช่ไหมครับแล้วนี่คือสิบเอ็ดแล้วนี่คือ มี x แล้วมีรูปสองอยู่ตรงนี้นะครับก็หกหนึ่งสองเออก็ก็เข้าท่าอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เดือนนี้ก็เลยขอให้ประมาณนี้นะครับว่าเป็นห้าสามศูนย์หรือสองตัวก็เป็นสามศูนย์ศูนย์สาม สองหกศูนย์หรือเป็นหกสองนะอ่ะบางคนอาจจะแบบ สองหนึ่งมันอั้นไงก็เอาหกสองกันละกันส่วนสามแปดมาจากไหนสามแปดมาจากไหนรู้ไหม อยากรู้ใช่ไหมครับเดี๋ยวจะให้ดูจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากตรงนี้ครับ อืม มาจากตรงนี้นะเดี๋ยวนะเนี่ยลืมเอาทำตัวนี้ให้ดูมันจะมีตรงนี้อยู่นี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 ่ นี่ครับนี่คือ มันคือจะมีเคยจำได้ไหมช่วงหนึ่งเมื่อของปีที่แล้วที่เลขจะวนอยู่แค่เนี้ย วนอยู่แค่เนี้ยสามเก้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดวนแล้ววนอีกวนแล้วลงอีกแล้วก็วนกลับไปวนกลับมา จำได้ใช่ไหมครับว่าเลขมันจะวนแบบนี้นะครับไปดูกันตรงนี้นะครับถ้าดูกันจริงๆในตรงเนี้ยคุณจะเห็น เอ่อ เดี๋ยวนะครับหาให้ดูเดี๋ยวผมจะหาให้ดู ว่ามันมาจากตรงไหนจริงๆเออ มาจากตรงไหนนะครับปีที่แล้วที่มันวนกันอยู่ประมาณนี่คือเก็บสถิติไว้หมดเลยนะครับเก็บสถิติไว้หมดเลยว่าในช่วงที่มันออกสามเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ดนี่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 ช่วงนี้ช่วงนี้จำได้ไหมช่วงนี้จำได้ไหมครับช่วงที่เป็นแปดแปด เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดก็มาแปดสาม แปดสามแล้วย้ายไปเก้าสามอีกเก้าสามแล้วย้ายก็มาสามแปดอีกนะครับย้ายสามแปดวนไปวนมาอยู่ตรงเนี้ยเนาะไม่แน่นะ ในกรอบนี้คือของปีนี้นะครับในกรอบของปีนี้แล้วอย่างปีที่แล้วที่บอกอะครับว่ามันคือมันออกจากดาวจรมันออกจากดาวจรออกมาเป็นสีชมพูสีเหลืองนะครับดอกสีชมพูสีเหลืองหมดเลยนะครับเก้าเจ็ด สามแปด แปดสาม สามแปด เจ็ดเก้า วนไปอยู่อย่างเงี้ยนะครับเป็นชุดของเขานะครับพอมาปีนี้นะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่สิบเจ็ดมกรานะครับสิบเจ็ดมกราเราจะเห็นว่า ที่เราทำออกมาเนี่ยครับที่ให้คุณดูว่าดาวจรจริงๆเนี่ยควรจะเป็นสีเหลืองนะครับก็จะมีสามสิบมีสองแล้วมีหกเก้านะครับก็ติดสามเก้ามาสามเก้ามานะครับผมติดสามเก้ามาก็คือสิบเจ็ดมกรานะครับแต่พอเป็นนวางเนี่ยติดทั้งเก้าติดทั้งหนึ่งมาด้วยนะครับแล้วพอมาในงวดที่ผ่านมาเนี่ย เราก็คิดว่าดาวจรน่าจะโอเคใช่ปะทำหน้าที่ของมันแปลว่าดาวจรมาเป็นกระจุกไงมาเป็นกระจุกเลยหูเป็นก้อนเลยเราเลยไม่รู้ว่าเฮ้ยจะเอาดาวจรตัวไหนมาใช้ดีเราก็เลยใช้นวางเสริมเข้าไปนะครับใช้นวางเสริมเข้าไปมันก็ออกมาเป็นสามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดก็คือสามเจ็ดเก้าเนี่ยครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับในช่วงในงวดนี้นะครับคุณก็จะเห็นว่าผมก็ลองทำกราฟิกให้คุณดูเนาะเผื่อจะเอออหอหมกหรือว่าเห็นตัวเลขใครเห็นตาดีตาได้ก็แล้วกันนะครับผมจะเห็นเป็นศูนย์ สาม สอง หนึ่งถ้าเราใช้ดาวจรนะใช้หลักของดาวจรมันก็จะต้องอยู่ตรงเนี้ย ไม่สอง หนึ่ง หนึ่ง สองที่อั้นอั้นมาไม่ชอบ ซื้ออะไรอ่ะซื้อสามสิบไหมสามสิบออกแล้วออกอีกได้ไหม ก็ออกอีกได้เนาะหรือพอวางนวางออกมาได้ศูนย์ตัวเดียวเลย ได้นวางออกมาคือศูนย์ตัวเดียวที่เหลือไปหลบอยู่ตามตามขอบหมดเลยเพราะนั้น ผมเลยบอกว่าน่าจะออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ศูนย์ศูนย์เพราะว่าคุณดูนะ ถ้าดูรูปนี้นะคุณจะเห็นเลยว่างวดที่ผ่านมาเก้าห้าหนึ่งห้า สามเก้าห้าหนึ่งห้า ห้าซ้ำห้าซ้ำหน่วยห้าซ้ำหน่วยสามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดซ้ำหน่วยเจ็ดซ้ำหน่วย นะ หลักหน่วย ศูนย์ศูนย์จะซ้ำหลักหน่วยไหมเออเนาะลองคิดดูละกันลองคิดดูละกันเล่นๆละกันเนาะก็อย่าซื้อเยอะละกันถ้าซื้อเยอะก็เผื่อใจไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่คิดว่าลองดูครับว่าในงวดนี้เนี่ยจะออกมาตามนี้ไหมนะครับเพราะว่าเรากำลังจะหา หา ทางเอาชนะมันอยู่นะครับว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนในปีนี้อย่างปีที่แล้วเราเห็นว่าเขาออกมาในรูปแบบของดาวจรเกือบหมดมันก็ง่ายพอปีนี้มีมาสองงวดละยังเดาทางไม่ถูกนะครับลองดูครับก็ขอให้โชคดีกันนะครับสวัสดีครับ